ไม่รู้กับพี่ ความยุติธรรมคืออะไร
ความยุติธรรมคือในอยู่ในความคิดของตัวเราเอง เข้าใจไหมว่ามัน อะไรที่มันเป็นความยุติธรรมกับไม่ยุติธรรม
ความถูกต้อง ความเที่ยงธรรม ความเสมอภาคของทั้งสองฝ่าย อาจจะแบบ ยึดหลักตามกฎหมายก็ได้หรือว่าแล้วแต่ในเรื่องนั้นๆว่ามันเกิดอะไรขึ้นอย่างไร
ยุติธรรมเหมือนว่า เราต้องได้รับ สิ่งที่ดีค่ะแบบไม่คือการไม่ได้เอาเปรียบกัน
ความยุติธรรมนะครับ ก็ คงจะเป็น พวกทนายที่คอยตัดสินคดีที่ตรงไปตรงมาทั้งสองฝ่ายครับ ไม่เข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง
คือการที่มีคนมาแจกขนมแล้วแบ่งให้เท่าเทียมกันมั้ง